Giggity, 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 ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bing, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bing, bang.
นี่อาจจะเป็นเกมที่น่ากลัวที่สุดเลยก็ได้นะ ผมไม่รู้ กดเพย์ อ่าผมลืมบอกไปนะว่าผมนั้นได้ทำการนั่งเรือนี่มาก่อนแล้ว เนื่องจากว่ากูหายเป็นชั่วโมงเลยแม่งทางไหน ซึ่งกูวนอยู่ตรงนู้นนานมาก ไม่อยากโม้ เอาละ เอ่อ โอ้ผมชอบเกมแนวอย่างนี้เลยโอ้ยเหี้ยแหละ ฮัมทาโร่ฮัมทาโร่โรคจิต อ่า อันนี้ทางเข้าไป เราจะลองเข้าไป เหี้ยอะไร เฮ้ยใครขโมยเรือกูไปอ่ะ
ที่มึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอ
เฮ้ยเหี้ยเรือกู หายละ
กูบอกเลยถ้ากูเจอมึงที่ไหนนะกูฆ่ามึงแน่
เหี้ยไอ้ควายเรือกูสัตว์ ไม่จ้าง เราเรือกูไปแล้วอ่ะ เหี้ย คอดิไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเนี่ย คอดิ ขึ้นอย่างเงี้ยอ่าขึ้นแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย มีแก้ว เครื่องโอ้เครื่องได้เครื่อง มีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย อ่าตะเกียง yes sir มีหิน หยิบได้ไหม เออ แต่ดูยังไม่จำเป็นนะไอหินนี่ ไอ้เหี้ยสัตว์ น้ำทาโร่ยัดแม่ กูจะเปิดปิดทำไมแล้ว นี่อะไร ไอ้หนูนี่มันมีปัญหาแน่เลย ตรงนู้นมีอะไรเปล่าวะหอประภาคารอะไรสักอย่าง What fuck ตรงนี้ไปเลย เฮ้ยเหี้ยอะไร ดีอ้าวเหี้ยหาย ควาย หายไปไหนอ่ะ ฮะ คีอ่าคี เปิดอะไรก่อนเย็ดแม่โอ้แล้วนี่อะไรอ่ะน่ากลัวจัง เริ่มจากเปิดอันนี้ ไม่ใช่เหรอ นี่ไม่ใช่แม่งล็อกล็อกหมดเลยล็อกหาพ่อมึงไม่ใช่แค่ล็อกดิแม่งปิดเลยอ่ะปิดกั้น เอาละน่าจะตรงนี้แหละมั้ง คนดู อ่าใช่เปิดไป เหี้ยอะไรสัตว์ เออ ติ๊กต็อกกูนี่นะ อ่าใบพาย แป๊บหนึ่งเนี่ย โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ แล้วแล้วกูทำอะไรอ่ะ แม่งบินได้ด้วยชิบหายแล้ว ไอ้นี่เหรอ แย่ละ อู้พลังความมืดอ๋อ อ๋อกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอ พี เอส อุ้ย เอ พี เอส ฮะ What the hell อยู่ไส โอ้ยไม้ ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะกูจะเอาไม้เนี่ยเครื่องใส่มัน อ่าสัตว์ เห็นไหมโอ้ มันไม่เป็นไร แล้วกูต้องไปไหน โอ้เรือ โอเคกูเข้าใจแล้ว เข้าใจทุกอย่าง เหี้ยแล้ว มาดิไอ้สัตว์ แต่แดนแดนแดน อะไรวะ ปุ๊บเอ้ย พี่ชายใจเย็น เอาใบพายก่อน อุ้ยแม่มึงเหี้ย มนต์ดำ กูต้องการอะไรอีกอะไม้เหรอ ทรงนี้ไม้ อุ้ยปุ๊บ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 อืมเราต้องประกอบเรือโอเคกูเข้าใจแล้ว มาดิดิสัตว์ใช่ไหม มึงมาจุกกับกูตรงนี้มามา วินมาเออควายจุกอืมอืมเฮียเฮียเฮีย ก็ไม่ใช่เหรอ นั่นมันเฮียเลยคุยยังใส่ก่อนเลย จุก หาอะไรวะแม่เย็ด อ่า ตายไอ้ควาย เอาล่ะ ไปพาย หยิบได้ไหมไม่ได้ โอ้ยเออ ไปพายไปพายไปไหนวะ อีแม่เย็ดเออ ต้องหาอะไรมาเขี่ยตรงนี้ปะ ว่าใช่ เอาอะไรมาเขี่ย อ๋อเนี่ยใบพายอยู่นี่ โอ้เหี้ยละ ใช่ โอ้โห อือหือสว่าง กูโดนตอกจนงอมเลยใช่แล้ว มันอยู่ไหนแล้ว อยู่ที่เดิมปุ๊บ วิ่ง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  ใบพายอยู่นี่ใช่ไหม เนี่ยใบพาย โอเคได้ใบพายแล้วไอ้มืดอย่าตามกู มันต้องการอะไรอีกวะ เครื่องวะ กูไม่รู้ แต่ห้องนี้มันแลดูมีของไง หรือ หรือต้องการไฟ ตะเกียงวะนี่ตะเกียง ปุ๊บอ่าได้ตะเกียงมาแล้ว โดดควายโดดมาดิใช่ไหม หินนี่หยิบได้ปะ ไม่ใช่หินโอ้ยเหี้ย ยังไม่ใช่อีกเหรอวะคือเหี้ยกูอ่านไม่ออก แป๊บนึงนะ นบิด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  ดีเสร็จไม่ดีไม่ดีแม่ไม่ดีเนี่ย เหี้ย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  ต้องการอะไรวะหม่ำอืมกูงงกับมึง
Да ты чё?
โอ้โหเหี้ยแม่ อืม อ้าวเหี้ยเอ้ยแม่งเล่นยังไงวะ เอาละรอบนี้กูจะตั้งใจแบบว่าตั้งใจมากๆเลย เอาละเรือกูจะถูกขโมยตอนไหน โอเคถูกขโมยแล้ว กูเดินไปตรงนู้นแบบ speedrun อ่า speedrun ไอ้เจ็ดมาก อุ้ยบอกขั้นตอน มาโดดลงไป จม มาเอาคีย์ตรงนี้ หรือจะมันมี take สองก่อนหน้าอันนี้เป็น take สามเนื่องจากว่าผมนั้นเจอของบางอย่างในในบ้าน สองหลังใน เดี๋ยวเดินไปไหน ตรงนี้ดิ ไปทั่วไอ้สัส ปิดตรงนี้อ่านี่ไง เอ่อ ไม่ใช่ตรงนี้น่าจะ น่าจะตรงนู้น ส่วนไม้พายอยู่ตรงนี้ที่เดิมเปล่าวะ แม่งไปอยู่ไหนแล้ววะไม้พายกู ตรงนี้ตรงนี้ อ่าได้แล้วเปิดเข้าไป ไม้พายอ่าเราได้ไม้พายมาแล้ว เหลือไม้พายอีกอันนึงเราต้องไปหา เอาละเอาละเอาละ อ้าวจะแตกแล้ว ตรงนี้ไม่มีไม้พายหีแม่มึงสตรอเบอรี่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  ไม้พายอีกอันนึงไปอยู่ไหนวะ เอ้แม่ยิ้มไม้พายอยู่นี่อยู่นี่ โอ้เย่เย่เย่ เย่ เย่เย่ไปไป เอ้ย โดดมาดิสัตว์ อืมอืมไอ้ไอ้เหี้ยนี่ เออเหมือนเราต้องการแฉลงมาทำเหี้ยเหรอ ขึ้นมา รึบ มองซ้ายมองซ้าย เดี๋ยวมาสักระยะหนึ่งไปติดเหี้ยอะไรต่อยสัตว์ จังหวะนี้โอ้ ใช่ไหม <gasps> เหี้ย อ้าวสัตว์โฆษณา ไอ้ ending หนึ่งเดี๋ยวนะมันมี ending อื่นได้เหรอวะ อ่ะช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย ending หนึ่งนี่แหละ ควายรีบพายไปดิยัดแม่ จบกันไปแล้วก็ นอนแล้วจะนอนแล้ว ไม่เอาอะไรแล้วชีวิตกูนอนแล้ว นอนแล้วเหี้ย